Get อะไรนะยี่ห้อเลยนะออพติมาเหรอชื่อของออปตมาดังไหเคยเห็นแต่โดนลูกค้เลยนะโอ้ฟชั่งโคกเลยนะของแบรนด์ไทยนี่แหละอ๋อเหรอของแบรนด์ไทยเหรอแต่พินเอ็กนี่นี่ไม่ไม่ใช่ครับ ใช่ครับเป็นของจีนเลยาผมว่าที่ผลิตที่จีนนี่น่าจะมาลดต้นทุนนะครับต้นทุนในการผลิตนะครับเพราะว่าจริงๆเขาเป็นจีนดีไม่ใช่จีนแดงนะคือเป็นจีนแบบจีนเก่งที่จีนเฉยๆครับจีนเฉยๆคือดีครับไม่ใช่จีนแดงครับอ๋อตัวนี้จะเป็นรถพับหมดเลยใช่ครับแล้วนี่โอนี่ของของอันนี้ของ LA ครับอ๋อ LA เหรอสวยอ่ะสวยใช่ครับที่เขาโฆษณาจีบแล้วตัวนี้มาลดราคาอยู่ด้วยนะครับเดิมนี่ก็จะราคาเป็นหมื่นนะครับลดะรถรถมาเหลือไม่กี่พันครับตอนนี้ใช่ครับ รุ่นมีนอไโอโอสเตทครับจะมี2รุ่นครับรักลักษณะการพับหเหมือนคอมตันเฉยเหมือนหมอนตันนะตาของมอนตันแต่ว่าอุปกรณ์หลายๆอย่างก็เป็นของ LA ลเอค่ะค่ะแต่ว่าสวยมากเลยผมเห็นผมเห็นรีวิวในใ,ใ,ใ,ใน YouTube ในยูทูบแบบผมเปิดเข้าไปตอนแรกยังว่าเอ๊ะมิ๊ว่าคือผมทำช่องจักรายานตอนผมดูยูทูปมันก็จะมีจักรายานแนะนำผมผมยังพลิกอะไรนะมันพับสวยมันพับสวยอ่เนี่ยดูข้อพับข้ออะไรเงี้ยใช่ใช่ ตัวนี้จะมี2รุ่นนะครับจะมี201กับ203อูนแตกต่างกันตรงที่ว่ามีเกียร์กับไม่มีเกียร์ครับถ้า203จะมีเกียร์ในดุม3สปีดเนี่ยเกียร์ดุมตรงนี้ใช่ไหมครับตรงไหนนะคะถ้าเห็นถ้าเห็นดุมใหญ่ๆเนี่ยเขาเรียกเกียร์ดุมออ๋ตรงนี้เป็นเกียร์ดุมมันจะมีเกียร์อยู่ข้างในคุณวิธีดูก็ดูตรงนี้ได้เลยครับเนี่ยครับจะมีเขียนอยู่203หรือ201ออ๋งศูนย์สามหรือสองศูนย์หนึ่งอ๋อเป็นโค้ีได้ครับฟรีได้ครับไม่ฟงครับไม่ไม่่ใชฟีเกียร์ครับผม อ๋อมันเป็นรุ่นเกียร์ดุมนะเกียร์ดุมครับแต่ว่าไม่ใช่เกียร์เกียร์แบบเกียร์เหมือนชิมานโนอะไรที่อยู่เป็นอินเทอร์นอลครับพูดกันง่ายๆเขาเรียกอินเทอร์นอลครับเกียร์ดุมเกียร์าะว่ามันมีปัญหาตอนพับใช่ไหมถ้าเป็นเกียร์ดุ่มันพับได้ใช่ใช่ครับคือมันก็จะแต่เกียร์ดุมนี่ดีนะแบบว่ามันไม่ต้องบำรุงสายยางมากเพราะว่าทำอยู่ข้างในฝุ่นมันไม่ค่อยเข้าไงจริงไปิดได้เลยยกเว้นมันจะ มันจะสึกอะไรก็ค่อยมาในตอนนั้นมันเหมือนข้างนอกไงข้างนอกเนี่ยเราคอยฉีดน้ํามันเลยอะไรเลยเพราะว่าเดี๋ยวฝุ่นเข้าน้ําเข้าเนี่ยเขาจะเกมีความแตกต่างกันตรงนี้เจดุมจะอยู่ข้างในแล้วมันประหยัดเนื้อที่มันไม่เกลี่ยกันรถรถโซ่ไม่บอกเลยเหรอใช่รถรถเก่าๆเขาถึงแต่ว่ารถรุ่นเก่าเขาใช้เกียร์ดุมแต่ว่าเออมันกีเกียนตัวสามเกียร์มันเกียร์ดุม จะเป็นรูปอย่างนี้ถ้าเห็นรถไหนมีรูปเนี้ยไม่ไฟฟ้าก็เกียดดูแหละอ๋อเออข้างในมันเซอร์วิสไปเขาให้เออเนี่ยเขาจัดจัดร้านสวยนะพูดถึงร้านการจัดร้านอ่ะมันดูเขาเรียกว่าดูเป็นสัดส่วนใช่นั่งรอนั่งไคือบางบางคนอยากจะเอารถมาแล้วก็อยากจะไปปั่นเลยมานั่งรอได้เลยสบายเลยครับ เปลี่ยนยางเปลี่ยนอะไรเงี้ยเปลี่ยนรูปเปลี่ยนนิ่งๆใหน่อยก็ถ้าเกิดทําประมาณ15บห้าทีครึ่งชั่วโมงเงี้ยก็ได้นั่งรอนั่งรอปุ่งคำเสร็จปั่นเลยปั่นต่อมีไหมฮะมีแบบมาแล้วก็มาแวะมีครับปั่นปั่นออกไปว่าสนามใกล้ๆเนี่ยปั่นันอยู่แล้วก็มาแวะเฮ้ยเกียร์มันก็แก๊กก็แก๊กมาแวะทำคำเสร็จปุ๊บปั่นต่อเลยมันใกล้นิดเดียวเองไงใกล้หน่อยแต่นี้เองขึ้นปั่นไปแป๊บเดียว อ,อันนี้ก็สวยนะตัวใช่มีขาตัา้งนี้สายมีครับอ,อ๋อเออขาตั้งอย่างนี้ใช่ไหมเออใช่เต็มโออยากได้ขาตั้งเป็นเป็นเป็นอะลูได้เป็นแบบว่าเป็นดัมดัมเ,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 เป็นดำมดำัเอาเป็นดัดัมเนาะโตัวนี้ที่ผมทำขึ้นมาเองครับคือว่านะตัวนี้จริงๆผมจะโชว์ยางว่าโดนเข็มทิ่มแล้วมันไม่รั่วครับผมจะใส่เป็นเหมือนลิควิดเข้าไปข้างในยางในครับนี่ด้วย นี่ครับลแล้วก็จะเหลวคือกาวเล็กเหลวคือของเหลวครับมันจะเป็นน้ำยาครับเหมือนที่ใครน,นึกถึงน้ำยาทุพเลศครับเข้าไปในยางในปุ๊บทีนี้ก็เวลาไปโดนตะปูตั้มไปโดนเลชิมอ้าวจริงเหรอมันก็ไม่รั่วเหรอ,ม,รหรอมันคือเหมือนกับว่าเอาน้ำยาสาดเข้าไปข้างในมันจะไหลเคลือบเข้าไปข้างในน้ำยามันจะไปวิ่งหุดหงรั่วตอนที่มันโดนเข็มทิ่มเลยว้าวไม่ใช่ยางไม่ใช่ยางไม่ใช่ทุพเลศนะครับคือมียางในครับคยังรบแต่ว่าผมเติมเข้าไปในยางในอีกทีหนึ่งครับได้เหรอครับผม มันจะทําให้หนักขึ้นหน่อยนะครับอะไรคิดเดี๋ยวนี้ถ้าเกิดเราสมมติว่าคนที่ไปทัวร์ลิงต่างจังหวัดเนี่ยก็ใช้าตัวนี้ได้อดี๋ยวยังถ้าเรงเก็บล่าเข้าไปก็ดีขึ้นหน่อยอ๋อหมายถึงว่าไปต่างจังหวัดมันจะไม่รั่วถ้าถูกแก้วถูกอะไรอ๋ดีเนาะพวกนี้ทัวร์ลิงเนี่ยสายทัวร์ลิงเนี่ยอ่าๆสายทัวร์ลิงเขาก็จะถูกเราก็เผื่อไปก่อนเนาะเออเราเราไม่รู้ว่าจะไปเหยียบโดนอะไรบ้างนะเนาะปั่นไปโดนอะไรอ๋อเขามีเทคโนโลยีแบบนี้ด้ว้ そう。<Yeah. S 2> oh. ใช่เลยคะ ออะเที่พันแทนเหรอ B M X คันนี้เทพเดียวเลยนะมีข้อเลยนะไทเกอร์เหรอโอ้ทำไมสวยเงี้ยเงาเนาะเออเนี่ยซื้อเล่นได้ทำไมโอ้เท่มากเลยอ่ะสามพันเก้าเอง มีโรเตอรหมุนคอได้360อหกสิบองศาหมายถึงว่าหมุนคอได้รอบเหรอตรงที่สีนทองทองนี่เหรอเนี่ยเนีเออทองทอไอ้หะมันหมุนมันสามารถอ๋อเหรออออแล้วปกติปกติหมุนยังไงอ่ะปกติไม่ได้หมุนรอบอ่ะไม่ถ้าเกิดสมมติว่าไม่มีตรงนี้มันจะติดสายเบรกไงอ๋ออ๋อสายสายเบรคมันจะพันใช่ไหมอันนี้อย่างพวกเนี้ยพวกเนี้ยมุน้เนี่ยอย่างเงี้ยแ่งา้อยสายนี้ อ่าแล้วอย่างเงี้ยเนี่ยตอนหมุนเนี่ยสายเบรกจะพันเห็นอไม่ไหมพันไหมพันไหมเนี่ยสายเบรกันอ๋อใช่ใช่อ๋อมันจะสายมันจะไปปันพันไปเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยพวกเนี้ยสายมันจะพันตอนเราหมุนเนี่ยสายมันพันแต่ตรงเนี้ยถ้าเอาสายมาล็องนี้ไงเนี่ยเขาสายเฮ้ยตรงเนี้ยมันจะมีลูกปืนตรงเนี้ยเออเนี่ยเหรอเหรอเอ๋อมันหมุนได้เลยเหรอเออจริงด้วยอ่ะคือสายมันยังไม่พันไงเห็นป่ะ เนี่ยคือสำหรับคนที่เล่นท่ามันเลยหมุนติ้วเหมือนคนที่ยกล้อเล่นท่าแล้วหมุนคอไงพวกสายมีมีกันเขาจะหมุนคแบบนี้นี่เองอ่าเนี่ยนไม่ได้มีความต่างยกล้อแล้วหมุนควงคอไงหรือหรือไม่ก็อยู่ที่คอแล้วควงหลังไงควงป๊อปป๊อปไงเออโหสุดยอดทั้งทั่วไปในี่ยเขาจะหมุคออ่า อ่าใช่ใช่เขาสายมันจะพันมันไม่แค่ซ uh ้ายขวาเนี่ยคือสายสายสายที e ่เขากระโดดจริงๆเนี่ยเคยเห็นใช่ไหมที่เขากระโดดลอยอยู่อ้าแล้วก็หมุนไปด้วยอ่าไหนอ๋อ๋อตรงโน้นเหรอใช่จริงด้วยลอยอยู่อ่ะใช่ใช่ตรงโน้นตรงนั้นนะอ๋อยร้อยใหญ่กว่านี้อันนี้รอยยี่สิบแต่เนี้ยอันเนี้ยสวยจังเออเกอร์ เอ็มเอ็กซ์เนาะแบบว่าสายกระโดดนอ่นโน้นนนะคะสานการ้อยพันเก้าใช่ใช่ได้จุดให่เหมเอนแม่เออเท่มากเลยแบบว่าสายกระโดดเลยสายกระโดดเริ่มต้นแหละอืมหัดเนาะปั่นจักรยานอ๋อต้องเงี้ยรถเดี๋ยวเขาจะขายของ